เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาพูดประเด็นแล้วก็ขยี้ข่าวที่น่าสนใจประจำวันนะครับทาง toonunited อย่าลืมที่จะกดติดตามพวกเรากันไว้นะครับทุกช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมี 2 เรื่องนะครับจากเมืองแมนเชสเตอร์นะครับจาก 2 สโมสรมาฝากกันนะครับเรื่องแรกเลยก็ไปทางฝากฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนเลยครับล่าสุดเรื่องราวของการยื่นข้อเสนอซื้อตัวเมสันเมาท์นะครับอย่างที่ทราบกันไปว่าแมนยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านของสื่อต่างประเทศนะครับที่น่าเชื่อถือได้ก็รายงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแมนยูไนเต็ดจะทำการถอยดีลนี้ทันทีนะครับหลังจากที่ได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่ 3 ไปแล้วถูกทางฝากฝั่งของเชลซีตอบปฏิเสธกลับมานะครับแมนยูไนเต็ดยื่นไปครั้งที่2นะครับด้วยมูลค่าทั้งหมด 50 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 5 นะครับแต่ฝากฝั่งของเชลซีต้องการที่ 58 ล้านปอนด์นะครับบวก add-on อีก 7 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ได้มีการเจรจาแล้วก็ดูจะไม่ลงตัวนะครับทำให้ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการที่จะถอยจากดีลนี้ออกมาทันทีทันใดนะครับแล้วก็จะทำการเบนเข็มนะครับดาวเตะของไบรตันอย่างมอยเซสไคเซโดนะครับที่ไบรตันตั้งค่าตัวไว้ 80 ล้านปอนด์นะครับหลายคนก็แอบตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเคสของเมสันเมาท์นะครับราคา 58 สมมุติเอาเป็นราคาที่เชลซีตั้งไว้นะครับราคา 58 บวก 7 ทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงไม่ซื้อแต่เลือกไปซื้อในนักเตะตัวนักเตะที่มีมูลค่าแพงกว่าอย่างมอยเซสไคเซโดที่ 80 ล้านปอนด์ก็ทฤษฎีง่ายๆไม่ใช่ทฤษฎีง่ายๆครับเหตุผลหลักง่ายๆก็คือเรื่องของมูลค่านะครับเรื่องของการประเมินมูลค่าค่าตัวนักเตะแล้วก็เรื่องของสัญญานักเตะนะครับที่ทางฝั่งของเมสันเมาท์นั้นดูจะแพงมากเกินไปนะครับดูจะแพงกว่าคือไม่ได้ดูคือแพงกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราเทียบเคียงมูลค่าแล้วเมสันเมาท์แพงกว่ามอยเซสไคเซโดนั่นเองนะครับดังนั้นการไปลงทุนกับมอยเซสไคเซโดในราคา 80 ล้านปอนด์ก็ดูจะมีความคุ้มค่ามากกว่านั่นเองนะครับแต่เราก็จะติดตามดีลนี้กันต่อไปว่าสุดท้ายบทสรุปแล้วเนี่ยเชลซีจะกลับมาคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหรือเปล่าจะถอยเพื่อที่จะเอาราคานี้เอาราคาสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด50 บวก 5 เนี่ยเอาเป็นที่ตั้งหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันต่อไปนะครับอีกฝั่งหนึ่งครับของ ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็มี 2 ข่าวด้วยกันนะครับมีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะครับข่าวดีนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ได้รายงานนะครับว่าตอนนี้ดีลของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางฝากฝั่งของยอสโก กวาดิโอนะครับเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งนะครับชาวโครเอเชียของอาร์เบไลซิกเนี่ยก็เป็นในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าล่าสุดก็ได้มีการรายงานว่ามีการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เรื่องของการเจรจาค่าตัวกับทางสโมสรต้นสังกัดนะครับอย่างอาร์เบไลซิกซึ่งว่ากันว่านะอาร์เบไลซิกเนี่ยก็ตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณ100 ล้านยูโร นะครับซึ่งก็เป็นมูลค่าทางการตลาดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดูแล้วจะจ่ายไหวอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอลาอยากได้ใครสโมสรก็พร้อมจะทุ่มแน่ๆนะครับดังนั้นนี่คือข่าวดีของฟากฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะได้ตัวจอสโก กวาร์ดิโอนะครับมาเสริมแกร่งในแผงเกมรับนะครับผมส่วนข่าวร้ายนะครับผมก็ได้มีรายงานว่าอาการบาดเจ็บของเควินเดอบรอยน์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บในเกมนัดชิงชนะเลิศศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่พบกับอินเตอร์มิลานเนี่ยบาดเจ็บหนักกว่าที่คิดไว้นะครับแล้วบาดเจ็บหนักแค่ไหนก็คืออาจจะไม่สามารถลงสนามทันในช่วงต้นซีซั่นหน้าได้แล้วนะครับอาจจะเป็นทางการแล้วด้วยนะครับเพราะว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเรื้อรังแล้วก็รุนแรงกว่าที่คาดไว้นะครับแต่ตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็จะทำการเหน็บเควินเดอบรอยน์นะครับเดินทางไปในช่วง pre-season ด้วยนะครับเพื่อที่จะไป ฟื้นฟูร่างกายนะครับแล้วก็ไปเรียกความฟิตในระหว่างทางในระหว่างก่อนที่จะเริ่มต้นซีซั่นใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วก็ดูว่าเควินเดอบรอยน์เนี่ยจะพร้อมสมบูรณ์กลับมาลงสนามแข่งขันได้อีกทีเมื่อไหร่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวร้ายนะครับของแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็โอ้โหการขาดหายไปของเควินเดอบรอยน์นี่ เหมือนจะส่งผลนะครับแต่จริงก็ส่งผลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ขุมกำลังของซิตี้นี่ขุมกำลังเชิงลึกนี่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับก็จะมาพูดถึงประเด็นแล้วก็มาขยี้ข่าวนะครับที่น่าสนใจประจำวันนะครับทาง toonunited แห่งนี้นะครับอย่าลืมที่กดติดตามกันไว้ทุกช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันทุกคนด้วยนะครับและที่สำคัญใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะครับก็สามารถที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวของพวกเราได้นะครับที่ LINE @ตูน33นะครับ LINE @ตูน33 แอดไลน์กันเข้ามาครับติดตามทั้ง2ช่องทางทั้งในส่วนของโซเชียลมีเดียและก็ในโซเชียลมีเดีย toonunited นะครับและก็ในส่วนของ LINE @ตูน33ครับวันนี้ผมจ่าแตงTop4ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ